เกมที่แล้วนะครับไทยนี่ยังโหดเลยนะครับติด top สี่หมดเลยนะครับแล้วก็ได้แชมป์ด้วยนะครับแล้วเกมนี้คือเกมที่สิบสองนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าไทยเนี่ยจะได้แชมป์อีกหรือเปล่าแต่ขอบอกเลยครับว่าเกมนี้ครับไทยครับติด top สามด้วยครับ
แต่ที่น่าสนใจคือเอวาซาห้าครับ อาร์ คิว ไป จะขึ้นลายบนไปเล่นแคมโปมินิต้าครับ แล้วดู
คิดว่าแบบนั้นครับ
ไปเล่นริมเมืองผมบอกเลยนะ
ต้องเอารถไปก่อนครับโอ้แล้ววงซ้ายฮะ
โอ้ ย วง
วง วาย จี วงไอคอนิก วงยูดูแก๊ง BTR เข้าได้ครับ
โอ้โห ออสตาทีมปุยะด้านล่างครับรถคิงโค้ดเมนาเดลเซอร์ครับ
เฮ้ย แล้วผมไปสังเกตเมื่อสักครู่นี้จาก map
อืม
เหมือนทีมซีเคทมาเลเซียจะไม่ลงซานมาตินอีกแล้วเหมือนกัน
หนีเลย
หนีอูร่าเลย วันนี้อูร่าเอาเรื่องนะ
ครับ ถูกต้องฮะตัดภาพมาออร่าด้านขวา วี วี Gaming ครับ
ใช่ครับผม โอ้แล้วลายนี้ครับผม โอ้แล้วเขาเป็นสองทีมที่ยังลุ้นไม่ได้เต็มตัวเท่าไหร่
โอ้ยรถเหิน ถูกต้องครับ
นะครับผม
อาจารย์บอกเลยว่าพร้อมใส่สุดทุกเมื่อคุณเฟรม
ออร่าเนี่ยเอาจัดแน่เอาแล้วมาทิม
โอ้โหแล้ว เจเดนขับผ่านลายใกล้ดูแล้วเห็นชัดๆอย่างเงี้ยจอดรับไหมชัวร์ลงชัวร์
จอดเขาจอด โอ้ ข้างหน้าเคชิลงมารถใส่บักกี้มาแล้วสเปรย์ไปแค่หนึ่งนัดไม่โดนโดนเท้าครับ
ครับผม
โอ้ตรงนี้ยังไงครับผมหนึ่งต่อสามโหลดดึงจังหวะรอเพื่อนมา trade กันแล้วเปิดฉากยิงไปหนึ่งทีโฮโลกราฟิกติดดินไปขยับขึ้นมามี grenade เข้ามาแต่ว่า damage ไม่ถึงอะโหลดแล้วโดนคอมาจากข้างหลังแล้วเรียบร้อยสตีฟตัดได้และเป็น first blood แรกของเกมนี้ครับผม
โอ้โหผ่านมาเจ็ดนาทีครับตึงๆแล้วดูครับมีไฟขึ้นประกบมาจากเกชิกดใส่ทอมหายไปครึ่งหลอด
โอ้โหลายเดียวกันไปด้วยกันไม่ได้ครับต้องจอดยิงกันนะผู้ชมครับทอมต้องหลบไปครึ่งหลอดแล้วครับ
โอ้โหเห็นตีคู่มาแต่ไกลปัญหาคือไม่หลบนี่แหละฮะ
ใช่ครับผม โอ้โหเอายังไงฮะโอ้สแปมรัวๆเลยฮะ
อ้าวแล้วเหมือน เบนสุกับตัวจะเข้าหลังขึ้นประกบมาจากทอมยิงกดไว้ก่อน
โดนหนึ่งนัดยี่สิบเก้าครับผมสิบแปดด้านหลังมาโอล่าลำบากเหมือนกันอยู่ในหลุมครับโดนล้อมแล้วครับผมเป็นสื่อขยับเข้ามาเป็น
โอ้
เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ไหลขึ้นด้านบนกดหัวแตกไปหนึ่งน็อกปาดมาอีกหนึ่งได้ไหมเจ็บหนักเจ็บหนักแต่ยังไม่เดินสุดโดนเนตมาแล้วก็มาปิดเคชีได้
เกชิ เรียบโอ้โหนี่ฮะจังหวะเขาแล้วตรวจครับเป็นน้องเจเดนได้เหมือนกัน โอ้โหพังครับเมื่อกี้จังหวะแกกำเน็ตนานไปหน่อยนะโอร่าสปอร์ตแล้วดูทอม หลังสโมกวิสตีกำเน็ตอยู่แล้วสตีฟออกรถมาโอ้โหทามมิ่งแบกครับไม่ได้ถือปืน
ใช่ครับแล้วฉีกขึ้นมาจะไปเก็บทอมให้ได้เลยเคชีน็อกแบบนี้ไม่ได้แน่ๆนะผู้ชมครับ
แล้วติดหินตรงนี้สเปนมาจากทอมคูขาดนัดเดียวคุณเฟรม
โอ้คุณสี่เอาเรื่องครับทอมแล้วรถระเบิดไปแล้วครับแบบนี้ถ้าวงหนียานพาหนะไม่มีครับด้านซ้ายไหลมา power แปดแปดแปด
พาวเวอร์
เค พี เอส แล้วไปแจมมากอไผ่ขาดเม็ดเดียวเน้นหน่อยน้องเน้นหน่อยน้องแล้วเป็น
กัดหนึ่ง รีบ ไม่
ไม่ได้
โอ้ไม่เรียนแล้วดูครับทีทีเข้าไปที่เหมือนก็พายบอกว่าเจ็บมากครับเจ็บเหลือเกินแล้วดูครับทีทีมาแล้ว
ดึงช้าหน่อยทีทีแล้วไหลมาแบบนี้เรียบทีทีสเปย์สเปย์ได้ทำได้โอ้ทีทีเกือบไปเหมือนกันนะแล้วคิวแรกของ
จอด โอ้
power มาแล้วครับ
โอ้โห
โอ้เกือบไปทีที
ตัดมาวันเซ็กด้านล่างเหมือนจะรู้ว่าด้านล่างมีแดงครับหนึ่งต่อหนึ่งเหลี่ยมนี้รอจังหวะนั่นเนี่ยโค้งมามาพลังล้มอีกรอบครับโอ้
ชูมา ล่า โอ้โห
โห
คอคูเลเต้แต่ว่าแดกไม่รอช้าตรงนี้วันเซกวัดกัน หนึ่งหนึ่ง แล้ววันเซก หนึ่งหนึ่ง เขาดีอยู่แล้วแดกผิวอูซี่มาสเปรย์แล้วเจ็บหนักมากแล้ววันเซกทำได้อีกแล้วเฮ้ยช็อตไปแล้วตามออกจากเกม
โอ้โหยูดูเกตไปไปมาครับจะหมดลุ้นเอานะแล้วด้านล่างก็เหลือแค่ทางฝั่งของตัวเฟโดในสโมกตรงนี้อยู่แล้วดูเนตมาโอ้โหหลอดตรงนี้แล้วดูครับเจนนี่ครับไปแจมมามันพลังตายเฉยเลย
โดนได้ระเบิดดอดไปอีกหนึ่งดอกแล้วเรียบร้อยอยู่ดูแกงออกจากสนามในอันดับที่สิบหก
สิบหกครับโอ้โหโดนแจมไม่พัก เอส เอ็ม จี จังหวะมาเค วาย จี ตรงนี้แล้วดูเล่นต่อไหมคอไผ่เช็คเช็คให้ดีผมว่าเกณฑ์รู้นะเอาจริง
เฮ้ย เหมือนจะรู้นะครับกอไผ่
ใช่เพราะว่าเดินอย่างนี้มาแล้วทางฝั่งตัว เอ เค ครับเป็นน็อกทางฝั่งตัวปูต้าจาก เอส เอ็ม จี ได้แล้วดู กอไผ่ชัดเจนยิงประตูไป หนึ่งศูนย์ จนตรงนี้ฮะ
โอ้โหเหลือเชื่อครับแล้วควักเนตปายัดไปหนึ่งก่อนครับผมต้องขึ้นดีๆนะครับ power ไป แปด เค บี เอส
ต้องหาพลาดครับไฟนี้สามต่อสองเข้าบ้านมาแล้วฮะ
แล้วโดดหนีครับผมอูล่าด้านหลังมีตัวล็อกอยู่ใครข้างบนใคร
ชัด ชัด แล้วดูปุ๊บ
ข้างบนใครสเปย์
ทีนี้ก็ไผ่สแปมใส่หน้าต่างมาแล้วมุมข้างครับสตีฟบล็อกทีทีได้เหลือเชื่อแล้วมุมก็ไอเทไปคืนเหมือนกัน
เอาเลยครับเหลือคนเดียวครับโอล่าครับผมสตีฟชุบไม่ได้ครับโรสยังน็อกดาวน์อยู่แต่ว่าเป็นน็อกดาวน์ครั้งแรกครับแล้วโดนกดมากอไผ่อย่าเพิ่งน็อกนะฮะกอไผ่รอชุบเพื่อนก่อนนะค่อยน็อก
ก็ไผ่ ต้องมี ต้องมีเนตเข้ามาสักลูกแล้วก็ไผ่พยายาม cover ตรงนี้อยู่แล้วพยายามคานกลับครับโรสโรสตรงนี้
ซ้ำ ซ้ำซ้ำได้กอไผ่ซ้ำก่อน
ก็ไผ่โดดเข้าบ้านแล้วดูเนตมาดูต้องหลบอย่างดีผู้ชมมุมนี้ดูเข้ามาเล่นกันต่อเอาไปประตูหลังยิงเกือบเหมือนกัน
กอไผ่ยังไม่ปั๊มเลือดสุดจัดฮะสุดจัดแล้วยิงประตูนี้คือควักแกนเนตปาอีกลูกหรือเปล่าช้าเลยกอไผ่สามต่อหนึ่งต้องทำไม่ได้อย่าโดนระเบิดพอตีปามาตัวท็อปปาดมาแล้วใครทำได้ใครทำดีพาวเวอร์เอาหน่อยพาวเวอร์ยัดมาขึ้นชั้นสองยิงประตูแตกอีก
แล้ว จะเพื่อนครับโอ้โหดูโอล่าดูวีบีจังหวะไม่พอดีที่
แล้วขึ้นมาหลังแตกพาวเวอร์ทีทีทัวท็อปทำได้ไหมแล้วจุดอยู่ได้ล้นมาก่อนมุมนี้ตีจุกอยู่พาวเวอร์ใจเย็นลูกแล้วเรียบร้อยครับผมทีที
แล้วหลัง โอ้โหจังหวะจะปีนปัญหาคือโดดไม่ขึ้นแล้วดูครับจังหวะยิงฟรีด้านล่างตัดภาพมาตรงนี้ครับ เอส เอ็ม จี
เอาฮะอุ้ย สามทีมแต่ไทยอยู่ top four top four พี่ดิว
ว้ายหวานเจี๊ยบ
โอ้เสียงหลงไปเลย
หวานเจี๊ยบเรียบด่วนเมื่อกี้เสียงเหินผู้ชมขออภัยอินไปหน่อยโทษ
โอ้โห เอาเลยครับแล้ววงอัปเดตมาอะไรกันครับเนี่ยวงเหมือนเดิมเลยมีละมาสามเกมติด
อันนี้เรา อันนี้เรา เราตัดจบเลยได้ไหม เราครบแล้วไง นะฮะ
<laughs> ประเด็นคือ power จะพูดยังไงฮะ
แล้ว เราสเปรย์ตามมาตอนนี้แรงคิดไม่พอแล้วฮะเอ๊เพื่อนรักผมไปไหนซีเคทแล้วลูซีเคทจะไปเจอกับออสตาทีปูยัสผู้ชมฝากหน่อย
เอาเอายังไงดีฮะ แวโรวูฟสวยแล้วพี่ดิว
โอ้โหแล้วลากมาตอนนี้แมททอยมุมใกล้ครับยิงแต่ไรคิดใจคิดจะวิ่งนะคิดมีปืนไหมมีปืนขอร้องยิงไม่ยิงก็วิ่งก่อน
แต่ว่าที่น่าสนใจคือฝั่งนี้ทีเกตจีนไหลเข้ามาได้ครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับสวยงาม
โอ้โห แล้วมุมใกล้กับคอนมอสด้านหน้าสามคนของ เอ็ม จี มุมใกล้สุดเป็นบาททางด้านซ้ายมือแล้วดูไม่รู้เห็นหรือเปล่าแล้วเอโรเทนครับไปน็อกมาเสกจาก วาย จี
เอาเลยครับเปิดมือมาแล้วเสกโดนเนาะอาโดนซ้ำมาจากเกมไปครับโฟลโลน่ากลัวฮะ
โฟร์โล ครับ
โอ้วงดีด
โอ้โห
แอโร่
อะไรครับเนี่ย
หวานเจี๊ยบครับผมท่านผู้ชมครับแอโร่วูฟ
โอ้โหแล้วดูครับไปหน่วงซ้ายกับบนกันหมดคุณเฟรมผู้ชม ต้องผ่ากันกี่ด่านแล้วตรงนี้ฮะ
บี อาร์ มายัดกับ วาย จี ครับผม วาย จี เอ เค เนียนอยู่ บี อาร์ จังหวะนี้แหละฮะ Power ต้องใช้ timing ที่เร็วกว่านี้ครับผม เอส เอ็ม จี ยังอยู่ในวงได้ครับแล้วผมระเบิดมาไม่ถึงรถระเบิดไปก่อนครับ
แล้วเข้ามางัด ในบ้านครับ เอ เค ถือ เอ เค รอทิมอยู่แล้วมุมนี้แดนรุดไปล็อกตรวจมาโดดมายิงปาดตรงนี้
เฮ้ย
หายหนึ่งหายโอ้โหเกือบอะไรเส้นหมดหลอด
โอ้เลือดดำครับผมไรเส้น แม่แล้วชุบได้ด้วยนะผู้ชมครับเขายืนไกลกันเกินไปครับ วาย จี
โอ้โห วาย จี ไปกักอย่างนี้จุงฮะ
เอาละครับตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับแต่ว่าบล็อกเกมมิ่งไหลยานพาหนะเข้ามาครับด้านบนซ้ายจาก minimap ที่เราเห็นกันขยับเข้ามาติดขอบวงแล้วตรงนี้ผมฟิลโดนน็อกจากลอยไปลอยยังไงครับขยับมาอีกหนึ่งทีครับทีมซีเกตหลังเกือบแตกครับแบงค์หลบไปได้แล้วฟิลโดนเก็บออกจากเกมแน่นอนครับแบบนี้
แล้วหลัก โอ้โห โอ้โหทางฝั่งตัวหลอดครับไปต้องบล็อกหลุยยาวเลยมุมนี้ยิงกดมาจากมุมสูงหลุยออกอีกหนึ่งครับเป็นหลอดซ้ำสปาย
เอาละครับบล็อกเกมมิ่งไปต่อไม่ได้ครับผมและซีเคตจินครับผมได้ last shot มาได้หนึ่ง kill ครับ
โอ้แล้วมุมกดสแปมใส่สโมกตรงนี้โอ้โหขาดหนึ่งมินิย้อยๆสักลูกมาดีครับทาเมียบอกขัดเน้นๆมาครับผู้ชมฮะมาแล้วจากกงสาวดีวีด
โอ้ย่อลงมาชอปเปอร์ยังไงครับผมน็อกดาวน์หารสองครับผม
โอ้โห บางไปนิดนึงแล้วเหลี่ยมนี้ แล้วมุมใกล้ครับเข้ามางานบ้านครับลอยหนึ่งต่อสามแล้วและแบงค์รอจังหวะยังไงดีแล้วทำเดียวครับเก็บช็อปเปอร์ได้แบงค์ชักแม็กโอ้โหเป็นทางฝั่งเล็กเข้ามางานครับผ่านเหมือนกันไอคอนิก
โอ้โหทีมซีเคทยังไปได้หนึ่ง kill และอยู่ครบสี่พี่ดิว
โอ้โหซีเค มาเลเซียครับโอ้โห ไม่เสียที่ไม่เสียหลักที่เชียร์นะฮะ
เอาละครับตอนนี้มีข้อมูลเข้ามาจากหลังบ้านนะครับ
ว่าไงครับ แม่ถอย
ว่าตอนนี้ได้กล่อง พี เอ็ม พี แอล สุดพิเศษไปแล้วนะครับรับวันที่ยี่สิบหกตุลาคมนะครับอยู่ดีก็มา
ครับ ครับผมโอ้โหเบรกมาแล้วเนี่ยแม่ถอยครับรับพี่เบรกได้แล้วขึ้นสกอร์ไปเดเทนครับเล็กออกไปหนึ่งครับซีเกตหายไปแล้วอย่าอย่าอย่างนี้อย่าช้าเดเทน
เอาละครับระเบิดของเอนโดเทนขวามาจากด้านหลังแล้วปาย้อยไปน็อกดาวน์ไหมแล้วเป็นรอยน็อกดาวน์จากตกที่สูงครับ
ป่าสวน แล้ววีด โอ้โห ไปตกเขาโอ้โหผู้ชมครับเหลือเชื่อ โอ้แล้วบล็อกเกมมิ่งยิงคอแต่แม่ทอยยูไฮเอ็นครับเลยมุมกันแล้วจะเฮดวายครับเป็นไอช็อตได้สวยพี่สวยไอ้ผม
เอาเลยครับเป็นสื่อโดนเก็บจากเกมด้วย ทู เค ได้อีกหนึ่ง kill และเป็น คิว บีตัดทางด้านโปเตโต้น็อกดาวน์ลงไปไอช็อตโดนเก็บโดย
ไปโปเตโต้
จี แซด ครับผม
สวยครับโอ้โห
แล้วพาวเวอร์อ้อมมาสวยมากครับพี่ดิวท่านผู้ชมกันแล้วมุมนี้ทีมซีเกตไม่จบสองคนสุดท้ายสเปซใส่แล้วหลบไปได้
อยู่อยู่ไฮ อยู่ไฮอยู่ไฮกำเหรียญมาแล้วโฟร์โลยังเล่นอยู่หลังหินแล้ววิ่งกลับยิงครับจังหวะจุกยูจุกเอเดเทนเข้าหลังต้นไม้ยังทันอยู่แล้วเซนไปด็อกวง
เอาละครับซีเกตยังไงครับโปเตโต้โดนเก็บโดย
แล้ว
คิว บี ไปแล้วหนึ่งคนครับแอร์แล้วหัวมุมนี้กดหัวสวยกดหัวสวยแต่ว่ายิงไม่ได้แล้ว จี เอส วาย โดนน็อกจาก จี แซด จี แซด สาม จี เอส วาย ออกจากเกมไป
โอ้จีแซบมุมนี้ครับยิงฟรียังไม่หาไม่เจอแล้วลอยบูดตายเรียบร้อยจากจังหวะตกเขาดูครับยูไฮครับผู้ชมครับสองคนจากซีเขตมาเลเซียสโมกก่อนหนึ่งลูกฮะ
เอาละครับสิบสามทีมสี่สิบอะไรครับตอนนี้ฮะบวกกันต่อเนื่องแล้วเป็นเลนาเล่ไปตัดน็อกแดมรูดได้ครับผมสุดท้ายเซนออกจากเกมไปก่อนนะกิ๊กแฟม
แล้ว โอ้ เราเล่นเล่นโดนสวนมาจากทางฝั่งของตัวคิวบีหายอีกหนึ่งแล้วคิวบีตายวงเหมือนกันขอบคุณมากคิวบีอาริกาโต
แล้ว แต่ว่าวัดกันที่ขอบบูโซนครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับ
ถูกต้องครับตัดภาพมายูไฮถอยมาเล่นหลังติดวงแล้วดูจังหวะนี้ครับโอ้โหดึงสุดๆมาแล้วเล่นเล่ครับได้คิวจากแดมรูทมาแล้ววิ่งมาโดนคอฟฟี่จากวายจียูไฮยูไฮเจ็บเหลือเกินเจ็บทั้งหัวใจ ยังไม่ตาย
ไม่ได้อยากมาครับสไนออกจากเกมไปเป็นศพของแอโร่วูฟคิกแฟมจบอันดับที่ สิบสาม แอโร่วูฟได้ไปต่อนะตอนนี้วาย
ครับ
จี ยังกดไม่ลงมีบล็อกเกมมิ่งแจมมาอีกหนึ่งคนเป็น เอฟ วัน ปั๊มเลือดอยู่นอกบุโซนครับ
ไอคอนิกครับจังหวะนี้เราวิ่งตามหลังซีเคทไปเลยครับไปไอคอนิกลุย
ลุยแล้ว
แล้ว
ลุยแล้ว
ดูจังหวะแล้วเดนลูกนี้จากหลอดคัดมาแล้ว
คัดมาจากเด็กเสิร์ฟ
แล้ว
เอาเลยครับมุมนี้ มุมนี้ยังไง มุมนี้ยังไงครับผมมุมนี้ยังไงรออยู่แล้วรอสเปซใส่แมททอยไฟแมนรอดรอดได้
สวย ขาดหนึ่ง จังหวะถอยหลังผู้ชมครับหนึ่งฟาดเก้า
โอ
โอ้ไอโฟร์โลโฟร์โลรอจังหวะขึ้นมาชมมุมนี้ได้ฟังเลยนะเล่ครับน้องวงไปหนึ่งสเปรย์มาจากหลอดกดไม่ลงก็ผมถามจริงก็ดื้อเหลือเกิน
้ ทีมซีเคยังรอดไปอยู่ครับเองด้านหนึ่ง อาร์ คิว ยังไม่มีประเด็นและเนโนเทนโดนน็อกจากแดนคิดไปลักซี่ไปตัดน็อกทินิซี่ได้เหมือนกันครับ
ดู แล้วลักซี่ แล้วออกออกมาแมททอยรอจังหวะด้านหน้ามันนี้แล้วเพโซนครับไปน้องสภาออกมาแล้ววูไม่รู้เหลือเท่าไหร่ตอนนี้ครับหายอีกแล้วหนึ่งคน
เหมือนเหลือแค่หนึ่งแล้วเล่นนั่นเล่ไหลตายไปแล้วแอโร่วูฟยังรอดเหลือหนึ่ง
แล้ว เจอแล้วเล่น
อาร์ คิว ขยับมาเล่นตรงนี้กับซีเคจินเฉยเลย
จีเกตจินโอ้ซีหลังนะไม่ขึ้นสโคปมาคอสบอสเจอจีนายไม่ยังไม่เจอแล้วหลอดครับลงฮิวโดนน็อกจากไลเส้น
ทีมซีเคยังรอดอยู่แล้วหลอดตายไปไลเส้นวาย
แล้วไวทีจบสิบสอง
จี จบสิบสอง ไปแล้วครับโดยไลเส้นนั่นเองครับแอโร่หายไปอีกหนึ่งสปาออฟ
หายหนึ่ง ขอร้องครับ
ขึ้นยังไม่ขึ้น
ยังรีบมา
ทีมคิวยังไม่ขึ้นครับผม
แล้วตรงนี้แมททอยไปเก็บเอโรเทนก็ห่วยเขาดีครับผมมีปืนหรือเปล่าผมถามจริงขึ้นสกบแล้วทูเคกดใส่บิสเมทยังไม่ตาย
เอาเลยครับวัดกันไปวัดกันไปแบ่งกันเล่นก่อนครับวงไปอยู่ที่ เอ เอ็ม จี ตรงนี้ ทู เคระเบิดไปหาเบียร์สิบเอ็ด
ถูกต้องยาทูเค เช็คชื่อก็พอแล้วขึ้นสกบมายิงโอ้โหเป็นยูไฮสวนมายิงหัวหายยังก็เหลือเชื่อ
โอ้ย ที่ตรงนั้นมันเสียเปรียบแต่ว่าทำได้ครับทีมซีเคทมาเลเซียและยูไฮได้คิวมาสุดท้ายเอาสตาร์จบไปก่อนอันดับที่สิบเอ็ดโดยแมททอย
แล้ว แล้วหมด โอ้โหสตาร์ถือปืนถือหอกสเปรย์มาทูเคกดไม่ลงแล้วมุมนี้ขึ้นสกบมาฟอนโลตายอีกหนึ่งเหมือนกัน
เฮ้ยแล้วทีมซีเคทได้มาต่อเฉยเลยนะผู้ชมครับมุมนี้
โอ้โห
ยังไงฮะทีมซีเคทจินรักษา position ขอบวงเหลือสองคนตั้งแต่สิบสี่ทีมมาทีมซีเคทมาเลเซีย
ถูก ต้องครับโอ้โหอีกฝั่งหนึ่งถือหอกหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> โอ้
โอ้แล้วโกซีเกจินไปยิงนิดนึงครับด้านซ้าย
แอโร่วูฟอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ครับไม่เห็น
เหลือคนเดียวนะที่ผมอ่านฟีดอะ
ผมว่าปั๊มยาแล้วมุมนี้ทูเคมาแล้วจีนายไปเก็บกอไผ่ยาทีหลังแล้วขึ้นมาซ้ำกอไผ่ออกเรียบร้อยฮะ
โอ้นั่นไงฮะแอโร่วูฟอยู่ใกล้ๆ power ไปแปด เค พี เอส ท่านผู้ชมครับเดินเข้ามาแบบนี้ไม่สวยตัวท็อปเอาให้ได้เอาให้ได้ตัวท็อปด้านขวาแล้วเป็นจูสต็อปปิดแอโร่วูฟจบอันดับที่เก้าไปครับ
แล้วเป็นฮาเซลนัทฮาเซลนัทฮาเซลนัท โดด โอ้โหเอาไปสักสามสี่แต้มตรงนี้ด้วยแล้วดู เราจังหวะอยู่
โอ้มาอยู่กันสามทีมด้วยกันครับ power
ต้องครับ
อาร์ คิว แล้วโดนกดมาจี
แล้วมุมนี้
ไนน์ จากทีมซีเคจินสุดท้ายโดนแลกกลับมายังไม่น็อกจริงๆแล้วลักซี่เปิดหัวทูเคได้โดนแจมาจีไนน์
แล้วขาดหนึ่ง
ขาดหนึ่งและแมททอยโดนน็อกไปก่อนจากคอสมอสสุดท้ายแมททอยไหลตายเป็นศพของคอสมอสไปทีมซีเคมาเลียจบอันดับที่แปดแต่มีห้าคิวครับ
โอ้โหโคตร โคตรบอลแล้ว จบ โอ้โหคิวเยอะคิวเยอะไปไหนผู้ชมครับโอ้ฝั่งตรงข้ามเป็นไงครับนี่เลยคอร์สบอลต้องนอนก่อนแล้วมุมนี้เจอเอฟวันขึ้นมาเคาะตรงนี้เรียบร้อยเอาอีกหนึ่งแต้มครับบวกอีกหนึ่ง
ซีเคหกคิวและยังอยู่ครบสี่และเป็น เอส เอ็ม จี โดนน็อกจากลักซี่ BTR มาอีกแล้วท่านผู้ชมครับ โอ้ยัดต่อยัดต่อมุมนี้พาวเวอร์ออกขวาไปเจอ BTR อยู่ข้างบนแล้วไอโดนกดมาครึ่งหลอดจาก
ต้องโดนเคาะ
RRQ Athena เออนี่เดินมาเล่นมุมนี้ก่อนครับยังไงดีครับผมโดนขวาขวามาพาวเวอร์กำลังจะน็อกอีกหนึ่งคนแต่เป็นเป็นแล้ว
โอ้แล้วเจอ แล้วเนียบนิดเดียว หลังแตก
ใส่โดนหลังแตกไม่ได้ครับผมหลบไปทัน
โอ้โหดีครับพยายามกดใส่พาวเวอร์แล้วขึ้นสโคปมาเจอไอ้แล้วหายเข้าฟูพันสิบห้า damage แล้วทูเคยิงแจมาดีทีล็อกไปก่อน
โอ้ยิงกันเองครับไทยแลนด์ของเราท่านผู้ชมกันแล้วคอสมอสไปโดนไลเส้นยิงฟรีสปอร์ต บี ที อาร์ แล้วขอเก็บ D2E ได้ไปสิบเอ็ดน็อกดาวน์ลงไปจาก ที ที และ ทู เค เก็บ D2E ออกจากเกมไป อาร์ คิว เหลือคนเดียวคือ จี ไนน์ ครับ
โอ้โหจังหวะวิ่งบอกเลยว่าส่วนออกหมดแล้ว บี สิบเอ็ด ตรงนี้ไม่น่ารอดแล้วดูด้านข้างเน็ต
เหลือเออร์นี่ด้วย
ข้ามมาโอ้โห เอส เอ็ม จี ครับอีกหนึ่งตัวแปรคุณเฟรมผู้ชม
โอ้ยต้องบีต้องมาวัดกัน บี ที อาร์ ก่อนครับพาวเวอร์เข้าวงไม่ได้ด้านขวามีเซเวียแล้วสเปย์คูณสามใส่ไป จี ไนน์ แต่ว่าหลบทันครับมุมนี้สเปย์คืนมาเก่งโซ่น็อกดาวน์จากไลเส้นไปครับ
ลูกรถมันเหิน โอ้แล้วจีนายบรรจงเคาะใส่จีแซครับบวกหนึ่ง หลักซี่ครับไปเก็บเก่งโซ่ออกเกมกันแล้วถูกโอ้โห บี ที อาร์ ไปให้ห้าคิวจนแล้วดูกับดูแล้วสเปรย์มาจากไอซ์ใส่
เอาสวย
โอ้โหล่วง
ไลเส้นไปเก็บ ทู เค เมื่อสักครู่นี้แล้วนี่ได้มาก่อนไอจังหวะนี้แล้วสเปย์มาบูโตนบีมาแล้วไอได้คิวมาก่อนโชโก้ด้านบน วี ไอ ยิงฟรีสปอร์ตไอโดนน็อกจากซักซี่ไปคือยิงฟรีจัดจัดครับ บี ที อาร์
ต้องครับจากมุมกลางแล้วดูครับซักซี่ลงอีกหนึ่งโอ้โหจังหวะแกขอข้ามเขามา
โอ้ยิง ยิงฟรีเกินไปครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับ
โอ้ต้องครับโอ้โหกินฟรีอย่างนี้นึกว่าบุฟเฟ่ต์ผู้ชมนะฮะ
ไปยิงเซเวียก่อนแล้วเอิร์นนี่ไหลเข้ามาได้ทัวร์ท็อปไหลตายเป็นตัวของซักซี่พาวเวอร์จบอันดับที่อาร์มีห้าคิวและทีทีโดนเก็บไปเมื่อสักครู่นี้ครับเอิร์นนี่
อู้เอ็มจีเข้าหลัง บี ที อาร์ มุมนี้มาแล้วพินโดนโอ้โหชุดนี้จากซักซี่หายเลยชุดเดียวแล้วสเปย์มาจากทางฝั่งของตัวปูต้า บี ที อาร์ ยังไม่จบแล้วเราคอมเข้ามาจากจีนายยังไม่ตายเหมือนกันครับปูต้า
เอ็ม จี มาดีจริงวันนี้แล้วคูณสามเอิร์นนี่เป็นพีสิบเอ็ดขออภัยครับผมได้มาก่อนหนึ่งน้องเป็นเจนนี่เก็บคิวเก็บคิวได้เป็นสี่คิวเป็นสี่คิวเป็นสี่คิว
จังหวะ สี่คิว โอ้โหจังหวะลากครับต้องหลบเหมือนกันเพราะว่าโดนสวนแล้วมุมนี้คอเข้ามาจีนายครับต้องปูต้าได้เหมือนกัน
เอาครับสองคนของ อาร์ คิว แล้วเก็บออกจากเกมไปเลยครับ จี ไนน์
โอ้โหแล้วมุมใครก็เอิญนี่ครับเดินมาเจอกับลักซี่ด้านหลังกองเมืองหนึ่งแล้วลักซี่ครับไปเก็บลาบินล้มลงไป
เอาเลยครับคูณหกเก็บงานครับลักซี่ได้ถึงสิบเอ็ดคิวไปแล้วครับโอ้โห อาร์ พี ที อาร์
โอ้แล้วด้านขวาล่างครับเป็นทางฝั่งใครดาวหลานมาแล้วมุมนี้ลายเส้นครับไปน็อกบาดเหมือนกันแล้วมุมนี้เนี่ยก็ย้อนกับจีนายมาไม่ถึงทิกนิตี้
เอาละครับมุมนี้สเปย์ต่อพีไฟในสโมกก่อนเออร์นี่ไหลมามุมใกล้บีแล้วเป็นทางด้านไมโครบอยเก็บบาดออกจากเกมไปก่อนด้านขวามีประเด็นเกิดขึ้นกำลังจะน็อกดาวน์แต่ยังไม่น็อกเลยครับลักซี่
แล้วตัวตัว ต้องอุ้ยเหลือเหมือนเออนี่จะเห็นใครเดาหลังจากทางฝั่งตัวเซเวียอยู่หลังสโมกตรงนี้ดูมุมใกล้กับลักซี่กับบิสเวตแล้วโดนสามสิบสอง damage ลักซี่ยัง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 ไม่ตาย
ยังไม่ตายคำได้อยู่สามารถปั๊มเลือดได้ดู เอส เอ็ม จี ยังเนียนอยู่ครับไทนิตี้
ต้องครับโอ้โห
กลับมาสามคนได้ครับ RRQ Athena ครับผม
โอ้แล้วดูมุมนี้เหมือนจะล็อกอยู่หลังฝั่งตัวลักซี่แล้วดูไม่มีจังหวะปั๊มยาแล้วคอสข้ามมาขาดถึงแล้วรถมันแรงรถมันแรงหรือแค่เดาหลันลงมามอบครับหนึ่งแต้ม
เอาละครับผมเหลือสามทีมครับเซเวียออกไปแล้วอันดับที่สี่ครับผมไทยหนึ่งทีมอินโดหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งทีมเป็นทางด้านโอ้โห
รถสเปรย์ข้ามมาลายเส้นหัวเกือบหลุดแล้วดูว่าเป็นบีสิบเอ็ดล็อกลายเส้นไม่ได้
เฮ้ย อาร์ คิว มาดีจัดเลยครับสองเกมแรก top สาม สองเกมนะผู้ชมครับไทยคือ top หมดเลยนะ
แต่ยังมีตัวใกล้คือทางฝั่งทิตี้จาก เอส เอ็ม จี คุณเฟรมชมครับแล้วดูต้องเช็คให้ดีกับจีน่ายเจอไหม
ใช่ครับผม จีนายเช็คซ้ายก่อน
ทินิตี้แล้วเจอไหมทินิตี้ยังอยู่
ยังไงฮะผมว่ามีโอกาสปิดแชมป์นะ
เดินจาก บี ที อาร์ ที่จะเข้าไปหาลักซี่เนี่ยโล่งนะคุณเฟรมโอ้โหแล้วดันเข้าใส่ทินิตี้แล้วดูเขาโดนเป็นสี่สิบ
เรียบร้อย
damage แล้วพยายามลดจบผู้ชมครับ
เรียบร้อยครับสี่ต่อสามครับ
เอาละฮะ ไม่ถือว่าหลุมแล้วมุมนี้คอยเข้ามาลักซี่ขาดอีกยี่สิบ เอช พี ยังไม่ตาย
ต้องทำไม่ได้นะคิว บี ทีอาร์
อู้
ไม่ได้ลุ้นแล้วทำไม่ได้ สี่สาม ถือว่าสู้ได้อยู่แล้วลักซี่ต้องปั๊มเลือด
แล้ว จังหวะออกรถมาสามคนคันด้านหลังมุมนี้ครับจีลักซี่รอบถึงขึ้นมาจบตรงนี้ขายไปสามต่อสามเอาละฮะ
ยิง จีนายเอาจัดครับเกมนี้นะผู้ชมครับเออร์นี่ก็เอาเอาทุกคนครับมุมนี้ขยับมาเล่นด้านซ้ายแทนแล้วหลุดหลุดเกาะไปแล้วฮะ
รอรอจังหวะบีสิบเอ็ดตรงนี้แล้วทีนายซ้ำครับเก็บกลายเป็นสามต่อสามแล้วมุมนี้กดมาเออดีครับต้องซักซี่ไม่ได้เอาละฮะ
สวย เอาเลยครับสวนกลับมาเป็น
แล้ว
trade หนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อสองครับผมดูโอเอิร์นี่กับทางด้าน จี ไนน์
อู้แล้วไมค์คบอยตรงนี้รอรับทางฝั่งเออร์นี่แล้วบุกมาบอกจังหวะหนึ่งหนึ่งเออร์นี่ไม่เคยพลาดและเหลี่ยมนี้ครับมี เนตเช็คมาก่อน
เขาชุบได้ครับเขาชุบได้เราชุบได้ไหมเราก็ชุบได้
ชุบได้ครับซื้อจังหวะรอทั้งคู่แล้วไลเส้นลงมาเล่นด้านล่างนี้ไมค์คบอยเราซ้อนกันมาโอ้โหชุดเดียวจากไลเส้นกดส่งเออร์นี่ออกเกมผู้ชมครับโอ้โหจังหวะดัน
เฮ้ย สวยจีนายขึ้นมาปาดแต่หูโคตรคมเลยฮะไมโครบอย
ขึ้นมาหายเหมือน ไมค์บอย
คมเกิน
อู้ที่ support ผู้ชมแล้วดูครับไมค์บอยดันก็ใส่จากเบียร์สิบเอ็ดตรงนี้เอาละฮะจังหวะวัดตรงนี้หนึ่งต่อหนึ่งไม่
เบียดเบียดเอา เฮ้ย หนึ่งสองเบียดโอ้โห บี ที อาร์ ครับผม
โคตรนัวตำถูกกันสี่ห้าถูกตรงนี้
ไทยอยู่ใน top อีกแล้วนะ
มาเกือบครบถูกต้อง
อาร์คิวสวยจัดเลยอะสองที่ที่สองสองเกมอะ
นี่คือ เอ็ม วี พี Player ครับสิบ
ครับ
kills คือ
แน่นอนแหละ
โอ้โหไรเซนครับผมทำ damage ไป
คิวจะบ้าหรือเปล่า
หนึ่งพัน damage
โหดจัด
ครับนะฮะแล้วดู
โอเค
head to head ครับผมในเกมนี้เป็นของไรเซนครับผมสิบ
โอ้โห
kill ครับ
ครับ
จี ไนน์ สี่ kill ครับผม damage ห่างกันประมาณสองร้อยกว่าๆนะครับสองร้อยนิดๆนะครับแปดร้อยสี่สิบสี่ของ
ครับ
จี ไนน์ ครับ หนึ่งพันสี่สิบแปด ของไรเซนครับแต่ยังไม่มีใครทำลายของเก่งโซ่ได้ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับต่อเกม
ครับ
อ่า นี่เป็น match summary ครับสำหรับได้ kill เยอะสุดแน่นอนครับไรเซนนะครับ ยิงไกลสุดเป็นเอโดเทนครับ สองร้อยเจ็ดสิบหก เมตรนะปาระเบิดเยอะสุดครับ จี ไนน์ สิบเอ็ด ลูกทำ damage เยอะที่สุดเป็นไรเซนและเดินทางมากที่สุดครับ เป็น RRQ Ernie ประมาณ สิบเจ็ด กิโลอ่าเช่นเคยนะครับ
โอ้โหแล้ว
อันดับหนึ่งถึงสี่
เฮ้ยบี ที อาร์
เราจะยังไม่เปิดเผยนะครับ
ไปแล้ว
แต่ว่าอันดับที่ ห้า ที่เรารู้ๆก็คือทีม Power แปดแปดแปด ครับ อยู่ที่สกอร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ แต้ม อันดับที่ หก ทีม Secret มาเลเซียนะครับ หนึ่งร้อยสิบ แต้ม อันดับที่ เจ็ด ครับ ทีม Geek Fam เก้าสิบแปด แต้ม อันดับที่ แปด ครับ ยูดู แปดสิบแปด แต้มครับผม นี่คือครึ่งแรกของตารางครับ
ครับโอ้โห
กลายเป็นว่า บี ที อาร์ เนี่ยขึ้นไปอยู่กับ
เข้าไปแล้ว
อาร์ คิว ซี แค จีนแล้วก็ Arrow Wolf ครับ Arrow Wolf จบสวยไหมเกมนี้
โอเค อันดับ เก้า นะครับ ซาเวียจากเวียดนามครับ แปดสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ สิบ ครับ เอส เอ็ม จี จากมาเลเซีย เจ็ดสิบสอง คะแนน
โอ้เรา top
อ๋อเป็น
อ่า
top ห้า
ห้า
player ครับผม
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนหน้าแล้วเปลี่ยน
ครับผม
โอเคก็เป็นยังเป็นเก่งโซ่อยู่นะครับ
หน้าแล้ว
ที่ ยี่สิบหก kill นะครับ แล้วก็ damage เนี่ยซัดไปเกือบ ห้าพัน นะครับ อันดับสองขึ้นมาแล้วครับสำหรับไรเซน ยี่สิบห้า kill ตามอยู่นิดเดียว damage เนี่ยตามอยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบห้า damage นะครับ เออร์นี่ ยี่สิบ kill สี่พัน damage เป๊ะ